สวัสดีค่ะมาพบกับหน่อยอีกแล้วนะคะวันนี้หน่อยพาลูกค้าทุกท่านนะคะมาชมการตกแต่งเจ้าตัว Hilux Champ นะคะเป็นกระบะพื้นเรียบช่วงยาวนะคะคันนี้ติดคอกเหล็กนะคะแล้วก็บรรทุกช่วงล่างนะคะแบบ5ตันของชุดโปรบรรทุกนะคะตัวนี้เปลี่ยนล้อแม็กด้านหน้าแล้วก็เป็นล้อแม็กด้านหลังนะคะล้อแม็กข้างหน้าเป็นล้อแม็กของ18ของเวลนะคะแล้วล้อแม็กข้างหลังนะคะเป็นล้อแม็กแบบบรรทุกขนาด3ข้างละ3ตันนะคะก็คือคันนี้จะบรรทุกได้ 5-6 ตันนะคะคันนี้ราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 527,000 บาทนะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะราคาจัดจำหน่ายจะอยู่ที่ 527,000 บาทสำหรับสีขาวแต่ถ้าเป็นสีเทาดำสีบรอนซ์เงินจะอยู่ที่ 537,000 บาทนะคะคันนี้นะคะ กันชนด้านหน้าของเขานะคะจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะเวลาเราต้องการเคลมหรือต้องการซื้ออะไหล่นะคะที่เกิดอุบัติเหตุหรือต้องการซื้อเพื่อซ่อมแซมนะคะสามารถซื้อแยกชิ้นกันได้เลยนะคะตัวนี้ด้านหน้ากระจังหน้าขนาดใหญ่มาพร้อมกับตะแกรงรังผึ้งระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อแม็กกันเลยดีกว่านะคะล้อแม็กด้านหน้านะคะคันนี้จะเป็นล้อแม็กของเวลนะคะเป็นล้อแม็ก5แฉกนะคะเป็นล้อแม็กดำปัดเงานะคะตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ18นิ้วนะคะมาพร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ245/45 R18 นะคะตัวนี้แล้วก็ เป็นล้อแม็กแบบดำปัดเงานะคะหล่อๆกันเลยนะคะ ด้านข้างมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะแล้วก็ตรงประตูด้านข้างนะคะตัวนี้จะมีสัญลักษณ์คำว่า Hilux Champ นะคะส่วนตัวนี้เลยค่ะคอกเหล็กนะคะตัวนี้เป็นคอกเหล็กมาตรฐานเลยนะคะสูง 1.80 เมตรจากพื้นกระบะนะคะเป็นคอกเหล็กนะคะมี ตัวนี้ลูกค้าใช้สำหรับบรรทุกแล้วก็ด้านหลังนะคะล้อด้านหลังนะคะจะเป็นล้อแม็กเป็นล้อบรรทุกของโปรนะคะคันนี้เปลี่ยนเพลา ช่วงล่างยกชุดเลยนะคะแล้วก็เสริมแหนบเปลี่ยนโช้คไว้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะคะบรรทุกได้ถึง 5-6 ตันเลยนะคะคันนี้เปลี่ยนเพลาเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนแหนบเป็นของ บรรทุกโปรเลยนะคะตัวนี้เป็นของชุดของโปรเลยนะคะ ลูกค้า request ได้นะคะว่าตัวแหนบจะอยากได้เป็นสีอะไรนะคะ มีสีส้ม สีแดง สีเขียว สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีขาว ลูกค้าสามารถ request ได้เลยนะคะ ด้านหลังคอกเหล็กของเราก็จะหล่อๆประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็นมีที่กั้นด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ คอกเหล็กคันนี้ แล้วก็ ตัวฝาท้ายของเขาก็จะมีโลโก้เป็นสติกเกอร์ เป็นคำว่าโตโยต้าเป็นสีเงินมาให้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะคะ ว่าภายในของเจ้าตัว Hilux Champ คันนี้ เราติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะ ได้ติดตั้ง หน้าจอ ภายในของเขานะคะ จะเป็นแบบสีดำแล้วก็คันนี้ติดตั้งหน้าจอ DVD ขนาด 7 นิ้วนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าหน้าจอ 7 นิ้วทำอะไรได้บ้างนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหน่อย ให้ดูนะคะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาด้วย เวลาใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้ จะมีภาพโชว์อยู่ที่ด้านหลังเลยนะคะ ตัวนี้เวลาใส่เกียร์ถอยหลังจะมีภาพโชว์มาให้นะคะ ตัวนี้ แล้วส่วนด้านหน้านะคะ เรือนไมล์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ หน้าจอ DVD รองรับบลูทูธนะคะ แบบไร้สายนะคะ สามารถเชื่อมต่อฟังเพลงได้เลยนะคะคันนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะซื้อ Hilux Champ ไปใช้ในกิจการส่วนตัวหรือวิ่งงานนะคะ สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆกับหน่อยได้เลยนะคะ คันนี้ใช้เงินเพียง 79,000 บาทนะคะ ก็รับรถแบบหล่อๆ ช่วงล่างแบบจัดเต็มเป็นของโปรบรรทุกได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆ กับทางช่อง YouTube รักเธอโตโยต้ากับหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอฝากเจ้าตัว Hilux Champ กระบะพื้นเรียบช่วงยาวพร้อมคอกเหล็กหล่อๆ ด้านหลังให้กับลูกค้าไว้ติชมแล้วก็รับไว้พิจารณาด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปหน่อยขอให้ลูกค้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของหน่อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ